เหรอเท็ด สิบนิ้วบอนแฟนทั่วแดนเหนือใต้ จากเสียงหมอลำน้องใหม่ แฟนทั่วไทยโปรดจงเมตตา เด็กจากท้องทุ่ง มุ่งสู่ถนนดารา คนอื่นเขาดังก้องฟ้า ขอแรงศรัทธาช่วยเชียร์สักคน ส่งเสียงวอนแฟนได้โปรดสงสาร อยากจนทุกข์ทรมานจากถิ่นกันดารไร้การศึกษา ถนนสายนี้ รู้ดีว่าต้องฟันฝ่า จะขอก้าวเดินข้างหน้าเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าสู้ทนต่อไป ทองคำ ส่งเสียงแทนการขอบคุณ ได้รับแรงใจอบอุ่น เกื้อกูลช่วยเชียร์ทุกงาน อีกพวงมาลัย ร้องใจให้ความสำราญ เหนื่อยล้าก็อภิหารเห็นแฟนสำราญด้านหน้าเวที ไม่เคยลืมคนอดนนกันมา ทองคำขอจำไม่บ้าง ด้วยแรงศรัทธาบุญบารมี จะรุ่งจะร่วงขึ้นอยู่กับดวงและแฟนปราณีทองคำลำซิ่งคนนี้ ขอกราบน้องที่ แทบเท้าแฟนแฟน สวัสดีครับ ครับสวัสดีพี่น้องบ้านดอนไผ่นะครับบ้านไก่ขีติเชียงสุขสวัสดิ์กันแล้วกันครับผม บอนแม่ โนรีช่วยตามช่วยติด พ่อผู้มีช่วยเนรมิตให้เพลงลูกฮิตติดทุกตำบล ได้ฟังตาได้ หัวใจเหมือนดังต้อง มน อยากฟังอีกสิบสิบหน ขอแฟนทุกคน เมตตาปราณี สวดสวดนะพี่น้องโอ้ยบ่ขอคือสิบ่ได้เนาะเสียงปรบมือเออจากพี่น้องบ้านดอนไผ่ของเฮาก็ได้ครับผมก่อนอื่นก่อนไก่สิบนิ้วของหมอลำทองคำอ่าลำสิ่งเสียงเสน่ห์ขอกราบนมัสการพันปะยังหลวงพ่อหลวงภูผู้เพิ่นอยู่ในศีลผู้เพิ่นกินในถ้ำซึ่งเป็นพระพุทธธรรมไฟสงฆ์อันนี้ยกไว้ในที่สูงสุดสะก่อนตอนล่องกันลงมาแม่นพ่อแม่นแม่แม่นพี่แม่นน้องยันลมมิตรจิตลมสหายหายใจหอมชาติซึ่งมานางอดตลับครับตะนอนให้เกียรติฟังลองฟังล่ำเมื่อนี้ทีมงานไพ่กิจดาวขนองทองคำลำสิงเองบ่มีหยังมาฝากพี่ตอนน้องนอกจากเสียงลำและเสียงแคนครับและสีลืมบ่ได้คือเจ้าภาพใจใหญ่ใจสปอร์ตเมื่อนี้เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นตั้งอกตั้งใจอุทิศทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปหาผู้เพิ่นล่วงดับดับขันไปหมายถึงว่าทำบุญเนาะพี่น้องเนาะหรือว่าเฮ็ดบุญแจกเขาบ้านเฮาเอิ่นง่ายๆครับไปหาคุณพ่อบุญตาคุณแม่พันธุ์สีแก้วนะครับเนาะยกต่อไปสิได้บอกพี่น้องว่าผู้ใดเป็นเจ้าภาพแน่ผู้ใดเป็นตัวตั้งตัวตีแน่จึงไม่ได้มีงานบุญมื้อนี้เกิดขึ้นเนาะพี่น้องเพราะฉะนั้นแล้วยกเลขแหกมันบอกว่าเป็นสังเกตกันแล้วกันพี่น้องแต่ว่าขออนุญาตเจ้าภาพในเด้อเออมีบ่น้อพัดลมตัวใหญ่ๆจักตัวมาตั้งไว้ข้างๆเนี่ยเพียงพี่น้อง <laughs> หางเครื่องปันอาบน้ำมาใหม่ๆเด้อดิ <laughs> ครับผมขอบคุณหลายๆกันแล้วกันนะครับขอบคุณท่านผู้นำทุกท่านครับขอบคุณท่านผู้นำหมู่บ้านขอบคุณท่านอปพลขอบคุณเจ้าหน้าที่ครับขอบคุณแม่ครัวที่ใจดีนำอาหารมาให้อีกบางหันยันหมอลำหมอยิมเนาะครับนอศิลปินทั้งของเฮามันหลายกูหลายคนครับออกตัวไปจาก